โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต ห้า โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลหินดาด อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา บนเนื้อที่ สามสิบ ไร่ ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสอง คน ภายใต้การบริหารงานของนายเกษมมิขุนทศ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ใช้หลักการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาลภายใต้แนวทางของความพอดี มีเหตุผล และการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง การขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียน ควบคู่คุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้สามห่วงสองเงื่อนไขมาโดยตลอด ด้านที่หนึ่ง การบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กได้บริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบทั้งสี่ด้านคือ หนึ่ง ด้านนโยบาย โรงเรียนมีการกำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแบบแผนโครงการ ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักสูตรแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการบูรณาการของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นการปฏิบัติในรายวิชาการงานอาชีพ กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เช่น กิจกรรมชุมนุมประกอบอาหาร ฝึกให้ผู้เรียนมีทักษะการประกอบอาหาร กิจกรรมประดิษฐ์จรวดจากขวดน้ำ ฝึกให้ผู้เรียนมีความคิดสร้างสรรค์ สร้างคุณค่าของวัสดุรีไซเคิล กิจกรรมการตัดผม เพื่อให้นักเรียนได้เล็งเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ กิจกรรมการปลูกผัก กิจกรรมการออมเงิน ฝึกให้ผู้เรียนรู้จักการออม และมีภูมิคุ้มกันที่ดี สาม ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนการจัดแผนงบประมาณสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี โดยเฉพาะโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ ด้านการบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้งสี่ด้าน คือโรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่สาม การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการครอบคลุมทั้งสามองค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง การแนะแนว ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอง กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีแผนงานองค์การที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของความพอเพียง สอดแทรกตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี รวมทั้งส่งเสริมให้ผู้เรียนจัดชุมนุม เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามฐาน คือฐานที่หนึ่ง โครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ฐานที่สอง เกษตรอินทรีย์ ฐานที่สาม กระถางปูนจากผ้าขนหนู สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ฐานที่สี่ ปราชญ์ชาวบ้าน ฐานที่ห้า มะกรูดมหัศจรรย์ สาม กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในกิจกรรมทั้งในโรงเรียนและในชุมชน ด้านที่สี่ การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรนับเป็นปัจจัยสำคัญของการขับเคลื่อนการศึกษา โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็กได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว และได้มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้กำหนดแผนงานตามโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้และตระหนักถึงคุณค่าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการอบรมสัมมนาศึกษาดูงานจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ สอง การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานตามโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมปฏิบัติหน้าที่และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาวิเคราะห์ จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุงและขยายผลให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านที่ห้า ด้านผลลัพธ์ภาพความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ประสบผลสำเร็จในการจัดกิจกรรมการศึกษา สามารถมองเห็นภาพความสำเร็จดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก เป็นโรงเรียนที่สะอาดร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมคุณธรรม จนได้รับรางวัล ดังนี้ โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนการประเมินอยู่ในระดับ เอ โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก ได้รับรางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการ เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา มีรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายเกษมมิกุลทศ เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในด้านการปฏิบัติตน การปฏิบัติงาน และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น สาม นายเกษมมิคุณทศ ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้านบุคลากรทางการศึกษา มีรางวัลดังต่อไปนี้ นายณัฐพล เหิกขุนทศ เป็นผู้ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมนตรีมิขุนทศ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายมนตรีมิขุนทศ เป็นครูที่ฝึกสอนกิจกรรมการแข่งขัน แดนรวมพลังเสริมสร้างสุขภาพ สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นสอง ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับช่วงชั้นที่สอง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้า นางสาวอินทรานีโบบสูงเนิน ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันคิดเลขเร็วระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวอุมาพรเบ้าจันทึก และนางสาวยศนันท์คลามจันทึก ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันแสดงตลก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวยศนันท์คามจันทึก ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในแต่ละระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง โดยได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง เด็กชายกิติศักดิ์ มุมขุนทศ ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมรวมพลังเสริมสร้างสุขภาพ สองพันยี่สิบสาม ซีซั่นสอง สอง เด็กชายอนาวิน มิขุนทศ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันคิดเลขเร็ว ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สาม เด็กหญิงทิพประภาพลสงคราม ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดเล่านิทานคุณธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ จากที่กล่าวมาทั้งหมด จะเห็นได้ว่า โรงเรียนบ้านท่าขี้เหล็ก เป็นโรงเรียนที่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างเต็มรูปแบบ และในวันนี้ โรงเรียนของเราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมสร้างคนสร้างชาติ ภายใต้สามห่วงสองเงื่อนไข ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง